ร้านดังประจำรังสิตสุดๆ
ก็บอกว่าเป็นคนรังสิตไงต้องกินร้านนี้
เออวันนี้ฉันก็จะมาลองเป็นคนรังสิตดู สืบมาแล้วว่าที่เนี่ยเนี่ยมีอะไรเจ๋งอะไรเลิศนะคะ นั่นก็คือตัวไก่ผัดเม็ดมะม่วง
คุณนานี่ไม่เค็มดีกว่าอยากให้เธอกินก่อน
คือเธอจะบอกว่ามันอร่อย
ฉันเคยมาแล้วสั่งสามจาน เด็ดจริงเด็ดจริง อืม ถูกต้องไหม อืม
หอมปลามากเนี่ย อร่อย คือร้านนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดเลยอะสั่งมาสี่เมนูทุกอย่างอร่อยหมดคือโหงวเฮ้งดีอะ
คือพอเป็นคนรังสิต ยังไงคุณนาวันนี้มากับฝน
มากับฝนอะไร ไม่ได้เปิดรายการเหรอ
นี่เปิดเลยนี่เรามาก็เปิดรายการอย่างนี้เลย
อ๋อ อ่า คือ real เธอ
เรียวเลย
real time เวอร์ตอนนี้นะคะ ฝนตกกระหน่ำ summer sale สุดๆนะคะ แล้ววันที่ฝนตกอากาศเย็นอย่างนี้นะคะ ก็แน่นอนว่าเราต้องมากินข้าวต้ม
เอออุ้ยมันส่งนะบรรยากาศ
ถูก คือบรรยากาศมันให้เหมาะกับการกินข้าวต้มร้านดังประจำรังสิตสุดๆ
คือเรามาถ่ายรายการอะไรครับคุณนาวนี่เขายังไม่รู้รายการอะไร
ก็คือ GangnamGuide อยู่แล้ว รายการที่จะพาทุกคนนะคะ ไปทัวร์ย่านกังนัม
เออ
เออ GangnamClinic อยู่ย่านไหนเราไปย่านนั้นนะคะ พาหาของดีให้ทุกคนได้กินกันนั่นเองค่ะ
วันนี้ก็คือเป็นย่านรังสิตเนาะ
ใช่ เป็นย่านรังสิตนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าร้านเนี้ยเนี่ยคนเยอะแน่นแล้วก็อร่อยจริงหรือเปล่า ก็คือขึ้นฟีดเต็ม พี่ตากล้องเคยกินนะคะ ครีเอทีฟเคยกิน ทุกคนเคยกินหมด ยกเว้นฉัน
<laughs> คือเขาบอกว่าเป็นคนรังสิตไงต้องกินร้านนี้
เออ วันนี้ฉันก็จะมาลองเป็นคนรังสิตดู
แล้วก็
เออ เดี๋ยวรอดูว่าจะอยากเป็นหรือไม่อยากเป็นเนี่ยมาร้านนี้เลย ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้าร้านข้าวต้มร้านดังของชาวรังสิตเรียบร้อย แค่กลับรถนะคะ จากทางฟิวเจอร์มานิดเดียวเนี่ยก็ถึงทางร้านแล้ว ตอนแรกนะคะเขาจะอยู่อีกโซนหนึ่งเนาะ แต่ว่าไม่ได้ไกลกันมาก
อืม
ตอนนี้เขาก็ย้ายร้านมาเป็นโซนแอร์แล้วใช
เนี่ยเขาอยู่ตรงนู้นใช่ไหมไหนพี่เจต่ใครที่เคยมากินก็จะเห็นว่ามันอยู่ริมถนนเลยตรงนู้นเนาะ
ใช่มันจะเขียนนะโหงวโภชนาค่ะ แล้วก็เขาเนี่ยมีการเปลี่ยนร้านนะคะ ก็คืออยากให้ลูกค้านั่งเย็นสบายฉ่ำจิบอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยย้ายมาตรงนี้นะคะ ก็จะมีป้ายบอกทางอยู่นะคะ ว่าให้มาด้านนี้ได้เลย ได้ข่าวว่าจริงๆแล้วคือเขาแถวยาวเลยเหรอ
ใช่เธอฉันเคยรอสองชั่วโมง
จริงปะ
จริง
คือเทียบกับร้านข้าวต้มร้านดังร้านหนึ่งในกรุงเทพ
เออ
คือในรูปนะคะน่ากินมาก แล้วก็จริงๆนะมีคนเข้าออกตลอดเวลานะคะ แล้วก็ทางแอปพลิเคชันก็มีสั่งตลอดเวลาเดี๋ยวเรามารอดูดีกว่าว่าอาหารเนี่ยจะอร่อยถูกใจเราไหม
อืม ฉัน
ทุกคนคะตอนนี้นะคะออมก็นั่งในร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือไม่ต้องห่วงเลยนะว่าแบบเอ้ยจะร้อนจะแออัดอะไรไหมเพราะว่าเขามีทั้งแอร์แล้วก็เปิดพัดลมฉ่ำแล้วร้านเนี่ยสะอาดมากเลยนะ
อืม
อาจจะมีน้องน้อยอยู่ตัวหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งอืม
อยู่ตรงนี้น้องน้อย
ใช่ก็คือเมนูเขาเนี่ยมีทั้งต้มผัดแกงทอดคือครบตามฉบับร้านข้าวต้มเลยแอบไปสืบมาแล้วว่าที่เนี่ยเนี่ยมีอะไรเจ๋งอะไรเลิศนะคะนั่นก็คือตัวไก่ผัดเม็ดมะม่วง
คุณนานี่ไม่เค็มดีกว่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เธอกินก่อน
คือเธอจะบอกว่ามันอร่อย
ฉันเคยมาแล้วสั่งสามจาน เด็ดจริงเด็ดจริง เด็ดจริงไหมอ่ะพี่ตะก้องเลยบอกเด็ดจริง
คือทุกคน firm หมดเลยนะคะตรงนี้เดี๋ยวออมต้องสั่งไก่ผัดเม็ดมะม่วงหนึ่งหนำเลียบหมูสับหนึ่งยำ
อันนี้คืออ่านออกไหมคะ
ปลา สลิดลายแทงนะคะทุกคนต้มต้มไดเขาบอกมีต้มยำทะเลกับต้มโคล้งอันไหนดีอ่ะต้มโคล้งต้มโคล้งต้มยำ
คือที่พูดน่ะไม่ได้ไม่รู้จะกินเลยนะอยากกินทั้งสองอย่าง
<laughs> คือต้มอะไรดีอะ
A few moments later.
โค้ง
เออ
เราต้องเชื่อความรู้สึกแรก
ต้มโคล้งสิ่งที่ชอบกินที่สุดร้านนี้ก็คือได้ feel แบบเหมือนอยู่กังนัมเหมือนกันนะ
ทำไม
มีแชงเกเรีย
มี สุดๆก็ต้องบอกว่าคนมาเรื่อยๆนะ
อืมแล้วก็ของเขาเนี่ยบอกก่อนนะคะว่าราคาเนี่ยก็ไม่ได้แรง
อืม
คือแบบกำลังแบบกำลังโอเคเดี๋ยวรอดูปริมาณอีกทีว่าจะยังไงแต่ดูทุกอย่างเมเมนูโต๊ะข้างๆนะคะน่ากินมากเป็นอะไรทอดๆไม่รู้อาหารมาแล้วเรียบร้อยนะคะไวมากแล้วคือทุกอย่างคือดูหน้าตาน่ากินสีสันเลิศมาเริ่มที่เมนูโปรดนะคะของตัวออมเอง
ต้องบอกว่าพิธีกรอะ request ตั้งแต่เช้า
จริงคือตั้งแต่รู้ว่าร้านไหนก็คือคิดไว้แล้วว่าต้องมีผัดหนำเลียบคือมันเป็นหมูสับแล้วมันมีกลิ่นเครื่องเทศอ่ะคือเป็นคนติดกลิ่นเครื่องเทศอยู่แล้ว
อืม
เดี๋ยวรอดูว่าร้านเนี้ยจะเป็นยังไงแล้วคือผัดมาได้แห้งถูกต้องบางร้านก็คือผัดมาแฉะอันนั้นคือผิด
คือมันต้องแห้งใช่ไหมพันดำเลียบอะ
ใช่ใช่คือมันต้องแห้ง
ติดดมอีกแล้ว
คือกลิ่นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อาหารอร่อยนะคะ
ยังไงคุณอา
คือกลมกล่อมแล้วก็นัวหอมเครื่องเทศอร่อยให้เครื่องเทศเขาเนี่ยหอมมากนะคะถ้าดมแล้วก็เมื่อกี้คือรออาหารครบถ้ากินตอนร้อนๆคือแบบประทับใจเลยอะอันนี้ก็คืออร่อยเลยชอบซื้อกลับบ้านหนึ่ง <laughs> อันนี้นะคะเป็นยำปลาสลิด
เออ
ทุกคนแล้วปลาสลิดเขาไม่ได้ให้น้อยๆนะคะในราคาแปดสิบบาท
อ่ะ
โอเค
อืม ถูกต้องไหม
ถูกต้องเฮ้ยอันนี้อร่อยมาก อันนี้คืออูมามิ <laughs> แล้วตัวน้ำยำเขามีความแบบหวานหน่อยๆ แต่ว่ารสที่นำก็คือความเปรี้ยวเผ็ดเค็ม
อ่า
<laughs>
คือพูดไม่รู้เรื่องตอนนี้
คือเปรี้ยวเค็มเผ็ด อร่อยมากเลย
อ่าเมนูต่อไปเป็นอะไร
ถูกต้อง ไม่จบ ทุกคนมาที่เมนูต่อไปกันนะคะ ตัวต้มโคล้งปลากรอบ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะแซ่บไหม ซดน้ำก่อนอันดับแรก กลิ่นคือใช่มาก
เฮ้ย
กลิ่นคือต้มโคล้ง
อืม
หอมปลามาก คือปลาเป็นปลาย่างนะคะ แล้วก็คือหอมกลิ่นปลาย่างมาก แล้วก็ตัวต้มโคล้งเนี่ยรสชาติดีมาก เหลือเมนูเด็ด เหลือเมนูเด็ด เมนูนี้คือ recommend นะคะ ของทุกช่องเลย หน้าตาก็คือเป็นแบบไก่ผัดเม็ดมะม่วงทั่วไป แต่ว่ามันจะแบบมีความฟู ความกรอบเอยใดอยู่ เออ คือสีสันคือแบบว่าใช่เลย แล้วเขาให้เม็ดมะม่วงมาเยอะมาก บางร้านก็คือขี้เหนียวเม็ดมะม่วงนะคะ
คือมีความซอสเคลือบเนาะ
อืม คือเคลือบทุกชิ้นเลยอะ เนี่ย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า หอมมาก หอมซอสที่ผัดมากับตัวไก่นะคะ มีความเค็มหวานกำลังดี ด้วยตัวซอสของเขาอะ มันก็จะไม่เหมือนร้านอื่น มีความหนืดข้น แล้วก็ กินได้แบบลงตัว ไม่ได้หวานเกิน หรือไม่ได้เค็มเกิน
อืม
ร้านเนี้ยก็ทำเอาใจผู้บริโภคสุดๆอืม
เออ
ตัวซอสเนี่ยไม่ได้เยอะเกินไปนะคะ กินแล้วก็จะไม่รู้สึกเลี่ยน อันนี้ออมก็เลยคิดว่าเป็นสิ่งที่คนเลยชอบกัน ซึ่งออมอะจริงๆนะส่วนตัวไม่ค่อยได้กินไก่ผัดเม็ดมะม่วงเท่าไหร่ เพราะว่าไปเจอร้านบางร้านอะก็ไม่ถูกใจกินแบบผัดหวานเกินหากินง่ายแต่หาไก่ผัดเม็ดมะม่วงที่อร่อยยากมากนะคะ
อืม คือหา
และร้านนี้ก็เป็นร้านที่จึ้ง
อ่ะซึ่ง
จึ้ง อันนี้ฉันให้เลยเชื่อคนที่รีวิวเหอะ
ก็คือ
เขารีวิวมาถูกแล้วจริงๆใช่
คือถูกโต๊ะมีอ่ะเอางี้ดีกว่า
ทุกคนคะ แล้วไก่เขาคือกรอบมาก เห็นอย่างนี้ดูไม่ใช่แบบเหนียวนะคะ แต่เป็นกรอบ อร่อย
เลิศเนาะ
คือร้านนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดเลยอะ สั่งมาสี่เมนูทุกอย่างอร่อยหมด
คือพร้อมเป็นคนรังสิต
อิ่มเรียบร้อยนะคะ อร่อยทุกอย่าง แล้วก็คือหมดเกือบทุกอย่าง เกลี้ยงจริง ให้เลย ชอบ แล้วก็เดินทางสะดวกง่ายด้วยสำหรับใครที่อยู่โซนรังสิตนะคะ ก็แค่อยู่ตรงข้ามเมเจอร์นี่เองอืมใช่
อืมเมเจอร์รังสิตเนาะ
แล้วก็เลี้ยวมานะคะ ก็ตรงที่ซอยพหล ร้อยสามสิบห้า
อ่า
เอ่อก็คือตรงเข้ามาได้เลย แล้วก็จะเจอเลยแล้วคือตอนแรกที่เรามาคนยังไม่เยอะขนาดนั้น
เจอเลย
ตอนแรกเราคิดว่า อุ๊ย ฝนตกคนจะไม่เยอะหรอกมั้ง อะไรเงี้ย แต่กลับเป็นว่าคนเยอะมาก
อืม
ตอนระหว่างกินนะคะ คนเดินเข้าเดินออกตลอดเวลา คือเชื่อแล้วนะคะ ว่าร้านเนี้ยเป็นร้านเด็ดของชาวรังสิตจริงๆเดี๋ยวเราเรามาคิดตังกันว่าเท่าไหร่
อืม
เพราะแอบเห็นแล้วราคาก็คือดี แล้วก็เทียบกับรสชาติก็คือเขาใส่เครื่องนะคะ มาให้ไม่ยั้งเลย คุ้มมากๆ ใครที่อยู่แถวนี้นะคะ แนะนำมาลองเลย คิดเงินค่ะ ถูกต้อง ทุกคนราคาออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือไม่ถึง ห้าร้อย บาท ถูกมากกิน สาม คนแล้วก็คือทุกคนก็คือได้กินอิ่มกันหมดอ่ะสี่ร้อยเก้าสิบ
อืม
บาทนะคะ ห้าร้อย มีทอนบางเมนูเนี่ยไม่ถึงร้อยนะ ถ้าเทียบกับราคาที่กรุงเทพหรือว่าที่อื่นเนี่ยก็คือถือว่าถูกเลยเพิ่งโหงวเฮ้งดีอ่ะ <laughs> ก็คือกินอิ่มหนำสำราญมาก แล้วก็ของทุกอย่างอร่อยสุดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยำปลาสลิดเนาะแล้วก็แบบหมูผัดน้ำเลียบ
เออ เออ
เออไก่ผัดเม็ดมะม่วงอร่อยมาก คือเป็น famous แต่ไม่คิดว่าจะ famous ขนาดนี้ไงไปมาทุกที่อ่ะคือทุกที่มีแต่ของดีๆหมดอ่ะ แล้วก็มาถึงของดีอย่างสุดท้ายนะคะ
อีกแล้วของดีสุดท้ายอีกแล้ว
อีกแล้วของทางฟิวเจอร์เออของชาวรังสิตนั่นก็คือ
เออ
GangnamClinic สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนั่นเองค่ะ สาขานี้คืออลังมากนะคะ แล้วก็เดินขึ้นมานะคะ ชั้น สาม มาโซนฝั่งโรบินสันนะคะ ก็จะเจอเลย GangnamClinic ค่ะ
สาขาเนี้ยเคยมีตำนานด้วยนะ
ตำนาน
ก็คือเขาบอกเขาเคยมีคนมาต่อแถวตั้งแต่สิบโมงอะเพื่อจะเข้าคลินิก
เออมีจริงคือคนต่อคิวสาขา ก็คือมีปงมีโปรอะไรก็มาต่อฉ่ำมาก
และสาขานี้คือยังเป็นขวัญใจนักศึกษาอีกนะ
ใช่ ใกล้มหาวิทยาลัยนะคะสำหรับน้องๆ คนไหนที่อยากทำหัตถการในราคาที่ไม่แรง
อืม
GangnamClinic ก็คือตอบโจทย์เลยสวยด้วยสบายกระเป๋าด้วยนะคะ เพราะว่าใครๆก็สวยได้ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะคะ กับช่อง GangnamClinic Thailand นะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ